ตอนนี้ก็เป็น เวลาตีห้ากว่าเรากำลังเมื่อกี้คือเสียงอะไร เรากำลังจะไปที่เกาะลอยการศรีราชา เย่ทำไมมืดอย่างนี้
เขาประกาศเรียก
แล้วก็ กำลังจะไปห้องน้ำกันเพื่อ
มืด
ยุ้ย
โดนัทจึงมี
ส่องไปก็มีแต่ผี เฮ้ยแต่หน้ามันเบี้ยวอ่ะ เราจะไปส่องกระจกกันเพราะอะไรไม่รู้เพราะว่ายูชวนมา
สว่างมากพี่
ไปกันเลยฟิว
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปเหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้ทุกวันสดใส ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
อุ้ยน่ารักอ่ะทำไมขนเงางามจัง ขนหมาป่า ตอนนี้เราอยู่ที่จุดพักรถ น่าจะเป็นจังหวัด ฉะเชิงเทรามาก ไม่ก็ชลบุรี ดูจากในแมป
กี่โมงแล้วอ่ะแต่น้อง
เป็นครั้งแรกที่เขาดูว่าเขาฟังฝรั่ง
เย่ ลูกชิ้น หลังจากที่เราได้รับประทานลูกชิ้นกัน
เรารู้สึกเสียดายมากที่ซื้อมาแค่สองไม้
เศร้ามาก
อยากจะว้าไปซื้ออีกสิบไม้
อยากดูเลย ตอนนี้เราก็โอ๊ยโอ๊ย
มาถึงที่เกาะลอยแล้วนะคะ
ก็ถึงแล้ว
ว้าวเกาะลอย
ที่เกาะลอยกัน
เย้
โอ้นี่ไง เหมือนในรูปเลย
มากเลย
วูวูหนึ่งสองสาม น่ารัก น่ารัก ถ่ายตรงหรือเปล่าไม่รู้มองไม่เห็น ตอนนี้เราก็ถึงเกาะ เกาะลอยกันแล้ว แล้วก็ลงมาร้อนมาก ร้อนอยู่ นี่เพื่อนๆทุกคนแล้วก็น้องๆ ร้อนมาก โอ้ my god ชุด โอ๊ย ชุดวันนี้น่ารักถือว่าหยอก เอากีตาร์มาด้วยทำทำไม วันนี้ไม่เน้นวาดรูปนะทุกคน เน้นเน้นเที่ยว ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ได้ลำดับแล้วก็ไปปั๊มกระดาษมาแล้ว อู้ มาดูงานกัน โอ้ย โอ้โห ก็คือริมน้ำแต่เราไม่รู้จะวาดอะไรกัน ร้อนมาก เราก็เลยจะถ่ายรูปแล้วก็ไปวาด มุมนี้เหรอ อืมร้อนมากเลยคนเยอะมาก
ที่ตัวเองนะคะ ก็เตรียมของขวัญของรางวัลตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะคะห้างเทศบาลหรือว่าในละแวกใกล้เคียงก็สามารถมาช่วยทำงานได้นะคะศูนย์การค้าร้านอาหาร
ตอนนี้ก็จะจะบ่ายโมงแล้วนะคะ งานเราก็เสร็จตั้งนานแล้ว นี่ ก็อุ๊ย แล้วก็งานยุ้ยก็เสร็จแล้วเหมือนกัน แล้วก็เหลืองานของสมิธนะคะ ที่กำลังตั้งใจทำ น่าตื่นเต้นมากเลย
Red or green เฮ้ยทิวลิปก็แชร์ Red or green yellow green
ไม่เกิน สิบสี่นาฬิกานะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ
นี่เราก็จะเอางานไปส่งกัน ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายครึ่งนะคะ อู้หู เพื่อนๆอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่า โอ้ มึงแมสกูไปไหนวะ นี่แล้วก็ไปส่งงานกันเลย งานกัน
อยู่ใช่ไหม
นี่เราก็ได้ส่งงานกันแล้ว งามๆทั้งนั้นนะคะทุกคน ตอนนั้นแบบคนเยอะมาก วาดกัน เป็นแบบเฟรมใหญ่ๆทั้งนั้น
ตอนนี้เรากำลังจะไป เซ็นทรัลกัน เคยออกมาก่อนเลย
ตอนนี้เรากำลังจะไปเซ็นทรัลกัน
สวยจ้าอยู่สวยสวยจ้า
นี่อยู่เซ็นทรัล ตอนนี้ก็ถึงแล้ว โอ้ยหนาว ต้นคริสต์มาสน่ารักมากทุกคนอู้ เฮ้ยดูดีมากยุ้ย อู้ ทุกคนตกแต่งสวยมาก
ดีอ่ะ
อันนี้คืออะไร ทำไมถึงทำได้ดีขนาดนี้ ดูดีมาก อันนี้เป็นของ บี ทู เอส เหรอ
เลยอ่ะ โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ในร้านฮาจิบังแล้ว เพราะว่า เอ่อ ฮาจิบังก็คือ คุ้นเคยกันดีนะคะ แต่ว่าคนเยอะแบบเยอะมาก แต่ก็รอไม่นานมาก นี่กำลังคาดหวังให้อาหารมาโต๊ะตัวเอง และคนที่ได้อาหารแล้ว
อยากกิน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 
กินแบบไม่รอใครเลย ช่างเป็นคนที่โหดร้ายมาก ดูสิ ดูหน้าของเขา เฮ้ย
ของมึง
ได้ครบแล้วทุกคน
เนี่ยสมิธถ่ายแบบโอ้ร้าน
อันนี้กลิ่นหอมมากจนต้องลองกินดู อันละต้องหกสิบเก้าบาท โอ้ my god เราก็ได้มาแล้วนะ อันนี้ก็เป็นขนม <laughs> อย่าพูดอย่างนี้เนาะ
ขนมนะ นมรส original ขนมอะไรก็ไม่รู้เขาชื่อว่า
น่ากินมากเลย
เฮ้ยมันมันยาวถึงสุดเลยเหรอ
มินิฮิฮิ มิฮิมิฮิอะไร
แต่มันถึงสุดเลยเหรอมันยาวสุดเลยเหรอ
มึงลองมึงลองกัดดิ มึงลองกัดดิ ไม่รู้อะ ไม่สดนี่ไงเท่านี้
โอ้แค่นั้นเองโอ้
กัดแล้วก็รีวิว ยุ้ยระวังไส้ไหล เป็นไง น่าดูไม่ว้าว อร่อยไหม อีสัตว์ด้วยเป็นหน้าอย่างนี้
อร่อย
กินด้วย
อร่อยไหม <laughs>
ไปซื้อด้วยดีกว่า
อืม
เอาดิสมิธ
เอาเหรอ โอ้โห นี่
นี่นะคะเฮ้ยดูขนมอุ้ยเรามาดู
อันนี้ก็คือช็อกโกแลตแล้วก็นม
เรามาชูด้วยกัน ชูแบบชูใส่กล้องด้วยกัน
วู้มันไม่โฟกัส เออ
ไปไหนต่อ
อืม
อุ้ยน่าเยี่ยนจัง
ก็ดี แต่กูว่านมก็อร่อยสุดละ
เข้มข้นปะ
หลังจากกินมิฮีเสร็จแล้วก็ มาเล่นเกมกัน แต่ว่ายูยังกินไม่เสร็จ สมิธอยากเล่นมาก เจ้าอดี
เหี่ยว
นี่เหรอ
เหี่ยวทุกคนปิด
อ้าว ไปเล่นนู้นไป
นู่นไง
ไปดูด้วย
ถ่ายแล้ว
มาแล้ว จะมา
เพลงเราไม่เข้ากันเลย
นี่ก็เป็นเวลา จะสี่โมงแล้ว เอ้ยสี่โมงครึ่งแล้ว แล้วก็
ดนตรีอะไรอ่ะ
แล้วก็กำลังจะกลับไปกัน
ดนตรีอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ไงสามล้อ
ดนตรีสดแน่เลยมึง
ไปดูปะ
ไปดูดิ
แต่ว่าตรงนี้มีสามล้อนะ
ไหนอะ
เนี่ย
จัดใครมา
ได้รถกลับแล้ว น่ารักมากเลย ดูรถสิ เมื่อกี้สวิตเกือบร่วงแล้ว เพราะว่า
สมิธก็เป็นวานอนเลย <laughs> ชีดาวานอน
เดี๋ยวเดี๋ยวสมิธโหดไว้โหดข้างไว้ โอ
เล่นไปเพ้ลงมันสามารถทำได้
สมิธหัวจะชนขาดนะ
ถ่ายรูปเร็ว
อุ้ยบ้านล้ม ไม่ใช่
ถ่ายรูปเร็วบ้านลม
จริงเหรอบ้านล้ม
นี่ไง ที่อย่างกับตลาดนั้นเลยอุ้ยเขามี
โอ้ ลง จะกระโดดลงไปก็พอทุกคน กลับกันแล้ว เราจะไปฟังผลประกาศกันซึ่ง
เหี่ยว
เราไม่ได้หรอก
เราน่าจะมีโอกาสประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะได้
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ท้วน
ถ้าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เก่งพอ
เหี่ยว
ใช่
ก็เหี่ยว
เอาไปบองเจอกันที่การประกวด
yes
ถือว่าให้กำลังใจเด็กๆนะครับ
ตอนนี้ก็ประกาศผลแล้วแล้วก็
ไม่เหี่ยวไว้วางใกล้ภาพใหญ่
อ่า น้องๆมีผู้ใหญ่ใจดีมาดูแล้ว
เพื่อนๆที่เอ่อไม่ติดรางวัลก็
นะครับ นี่อยู่ที่มุมมองอ่าภาพนี้ป่ะครับ
วางภาพขายกันนี่คืองานเราแล้วก็งาน
อ่าเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวถามให้ครับอ่าคนนี้ของใครครับ
เริ่มต้นห้าร้อยแล้วกัน
ไม่น่าขายได้แต่ก็วางไปก่อน
ของหนูป่ะ
เออ
เห็นเขาทำกัน
อ่ามานี่ครับมานี่ครับ
รับรางวัลกันแล้ว
ทวีพร เป็นเป็นเงินเท่าไหร่
วู้
ไม่ต่อหรอกแต่ท่านมีแค่นี้
ขายออกแล้วสามร้อยบาท
ครับ
วันพฤ
สวยจริงสวยสวยเราไม่ศิลปินเรามองแบบคนชอบ
เวลาห้าโมงกว่า พระอาทิตย์กำลังจะใกล้ตกดินแล้ว
อุ้ยน่าโดนแสงแดดสวยมากเลยอะ
อุ้ยสวนสาธารณะอยากมีบ้างจัง ทำไมบ้านเราไม่มีบ้าง
นั่นดิ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็กำลังขายงานกันอยู่
ทำไมสวยจัง
สี่ภาพเท่าไหร่ครับภาพนี้ครับ
โอ้ งาม
เขามายุ้ยมันหันหันหน้ามาแบบนี้
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเธอ
เพลงทำไมมันเกาะ
โอ้โหเหยียบผมเขาตา คนที่นี่ดีมากแต่ระวังยาเจ้าชู้นะทุกคนมันเกาะเต็มตัวเลย
ไม่ใช่ รู้ตัวมันก็เกาะ อีจิ
แล้วก็เจ็บด้วย
โอ้ย
เอ๊ะ
อย่ามาโยนใส่กูนะกูไม่มี
มันชื่อย่าเจ้าชู้ใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่ปะอุ๊ยอุ๊ยเจ็บอะมันแทงอะ
มาเร็วมาถ่ายกันก่อนสามคนเดี๋ยวแจกกันหมด
คน น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
อุ้ยเฮียทะเลสวยมากเว้ยไม่ไหวแล้ว
ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ทุกท่าน
ถ่ายวิดีโอ
เคารพนับถือ
เออ เดี๋ยวรวมวิดีโอนะ
อำนวยอวยพร
เย้
ให้ทุกท่านประสบความ
ใช่
สำเร็จประสบความสุข
เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ
แล้วก็
มากันเยอะ
ขอให้เดินทางกลับภูมิลำเนา
ๆปีหน้าจะมาเยอะกว่าเดิม
โดยสวัสดิภาพ
เย้
โอกาสนี้ถือว่าผม
ถึงเวลากลับบ้านเราแล้วทุกคน อ้าวยังไม่ถึงไม่ใช่รถเรารถเราอยู่ไหน Hello
ฮัลโหล
อุ้ยน่ารัก
บอกแม่ดึกหน่อยนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
พอดีกรุงเทพรถมันติดก็กลับค่ำๆหน่อย
อุ้ยมากันอู้
Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand, stand by me. We look in the water, should rumble and fall, and the moon only light we'll see.
I the sunshine on a lovely day, but cool that outside and me. I am you say what can make me feel this way, my girl. Talking about my girl, my girl. I'm the summer, but the sweetest song and that never clear. I am you say what can make me feel this way, Girl. Talking about my girl, my girl. Hey, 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 hey. I'm got so much and burn and free. Got to reach you, baby. Why man can clear. Hey, I yeah. You say what can make me feel this way? Oh my girl, talking about my girl, my girl, my girl, talking about my girl.